ไหนพี่ต๊อดไอ้บาร์เทนเดอร์เก่าเขาเขาทำไงพี่
พวกแก๊งไอ้นุ่นนี่ล่ะมามา
โดนหวยออก
เอ้ยมันจะโดนหัวผมดิ
มามากวนน้ำดูพวก
เอาเอาลองดู
โอ้ยเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
แล้วทำไง
ลูกสาวอู้ลูกสาวจนใหญ่
ไม่ไม่วงกว้าง ไม่เล่นมันมันก็เหมือนเล่นปิงปองใหม่ๆนะ
เออ
ก็ว่าคุณคุณ
มันจะโดนตกแตก
ก็ว่า ก็ไล่ปีอยู่ได้ก็อ๋ออ๋อเริ่มเริ่มเริ่มแม่นแม่นแม่นแล้วล่ะ
สองอัน ปกติเขา
เออ
เริ่มไล่ปีแล้ว
เริ่มแรกเขาฝึกใช้ขวดพลาสติกไง
เอกคอมแคมเดี๋ยวสแกนก่อนตอนหน่อยๆนี่เป็นจังไดวะไอ้แปลก
ครับ
เนี่ยเริ่มได้
เดี๋ยวสแกนก่อนเดี๋ยวคิดภาพก่อน
ไม่ไม่ มันมี
กำลังไล่หากำลังจับต้น
มันมีแบบไหนบ้าง
เนี่ยโยนตั้งมือลองดู
เออ
คอมแคมปีแรก้
โอ เอามันมีควงควงแบบควงเหมือนควงไอ้นี่นี่นี่เขาหมุนมืออย่างงี้เนี่ยนี่นี่แบบวุบวุบวุบ
เป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสองมาตอนเราตั้งวะ คอมแคมสอง
หมุนได้หมุนได้แต่แต่มันก็
นี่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 
คอมแคมหนึ่งวะ
น่ะนี่เอาทำไง
ไม่ได้ทำนานแล้วนะ
หนึ่งหรือสองวะตอนวะ
เขาเขามีแบบไหนบ้างพี่แบบ
เนี่ย
เออสองสองสอง
ได้ไหมเนี่ย
เออ
ฮะ
มีแบบโยนโยนไอ้อะไรนะจับเนี่ยพี่อย่าปากเบี้ยวดิแน่
ไม่ใช่วะ
ปาเบี้ยว
รับรองหัว
โยนฝั่งนี้มาโยนมือฝั่งนี้อย่างเงี้ย
หัวหัวไอ้อาร์ตแตกแน่นอนเลยตอนนี้นะ
โยนฝั่งนี้ปุ๊บโยนด้านหลังนะมือยองๆอย่าง
เออ
คอมแคม
เงี้ยปุ๊บ
โอ
สองพอไปเฮ็ดคอมแคม้เนี่ยหลัง
แล้วก็โยน
หลังจาก
ลงหน้าผาก
โอ
ไปติว้ค่ายอิหยังวะ
ลงหน้าผากเฮ้ยมึงเอานี่มาใส่
จำบ่ได้
กูไม่ได้คอ แล้วก็โยนมาจับด้านหลัง
ตัวนี้ประสบการณ์กี่ปีพี่นี่บาร์เทนเดอร์นี่
ฮะ
พี่บาร์เทนเดอร์เก่าแปดปีอยู่อยู่ไหนนะพี่
แปดปีอยู่นู่น ภูเก็ต
ภูเก็ตนะโอ้โหโรงแรมอะไรพี่
ภูเก็ตแต่ว่าอยู่เชียงรายอยู่
อ๋อ
อยู่ที่เชียงรายก็เป็น
โรงโรง
สองปี
โรงแรมอะไรพี่
โรงแรมเอเจบิวมาริออต
JW มาริออทอ๋อ
ห้าดาวห้าดาว
โรงแรมห้าดาวนะ
ก็เริ่มไต่เต้าจากสามดาวสี่ดาว
อ๋อ
แล้วก็
สมัยนั้นนี่ฮอตเลยนะ
ฮอตดิ
เมียเมียกี่คน
อ่ะ
เมียกี่คน เมียคนเดียว
หลอกถามว่ามึงเนี่ย
ไอ้อันมวยยังกับมันนั่นไอ้อันตีกันนี่แม่บักอันแท็กนี่
เฮ้ย เมียคนเดียวใช่ไหมพี่เนี่ยเอาดีๆนะ <laughs> เขาเขาทำยังไง
หลอกกูเลย
โอ้นี่ไอไอไอเขาเขาเรียก
อ้าวตั้ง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 โอ้ย
นั่น <laughs> เขาเรียกอะไรนะไอพี่บาร์เทนเดอร์เออบาร์เทนเดอร์เก่านะครับผม อ่า
ดูนี่ดูนี่ดู
ก็จะประมาณนี้เออ
ดูนี่ดูนี่
นี่
ไอ้ไอ้เสืออัน
เอาไปลองดิ
ของใหญ่เว้ย
ไปลองเล่นดิ
บาร์เทนเดอร์เก่า
เฮ้ยโยนโยนสามก่อนเลยแม่งเหล้าไม่ต้องกินละเฮ้ยเขาเขาเขาขึ้นไงขวดสามขวดเขาโยนไงวะ
เออ ยังไงพี่
เอ้าให้มันขึ้น
อะไร
พี่เอาจริงเหรอ
เพื่อนอันนี่อันอัน
อ้าว ให้เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเอา
อันเกมมัน
เท่าไหร่
พี่เอาจริงป่ะดิ
มันมีเสียบอีก
ฮะแตก
เอาจริงป่ะดิ
เออก็มีอยู่ตัวเขียนในกระดาษเลย
เอ้า อิหยัง?